อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้เราก็จะไป ออฟฟิศ MFEC กันนะครับ โดยเราจะเดินทางด้วยรถสาธารณะ จะเป็นยังไง ไปดูเลยครับ เมื่อกี้อยู่ดีๆบัตรก็ error สแกนเข้าไม่ได้ แต่ก็ พลิกด้านแล้วก็สแกนเข้าได้ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ถึง สำนักงาน MFEC แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของแต่ละชั้น นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปชั้นสิบเอ็ดกัน เอ้า คาเฟ่ปิด
อ่าคาเฟ่ปิดว่ะ
แบบอธิบายหน่อยว่าตรงนี้แบบคืออะไร
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ให้แบบพี่ๆพนักงานนะคะ มานั่งคุยงานกันแล้วก็มามีออกกำลังกายนะคะแบบมีฟิตเนสข้าง
โอ้ยห้างมันใหญ่เหมือนกันนี่ว่า
ๆใช่แล้วก็แบบว่าจะแบบว่าสามารถมาซื้อกาแฟกาแฟได้ที่นี่นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือ ร้านปิดมาทุกคน ตรงนั้นตรงที่แมนยูกำลังถ่ายอยู่ก็จะเป็นฝ่ายของ dev นะคะ ก็คือเป็นฝ่ายที่เป็นพวก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ หรือพวก พัฒนาตัวของแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ของทางบริษัท แล้วก็ของทาง partner ของบริษัทนะคะ
สวย
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของดาดฟ้านะคะ เป็นลูกบอลเลยนะคะ ถ้าเกิดทุกคนสังเกตดูดีๆนะคะ แล้วก็จะเห็นตึก เยอะแยะมากมายเลยแบบสวยมากนะคะ เป็นวิวที่แบบหาดูได้ยากจริงนะคะ ส่วนตรงโซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของตัวของ เพโตรเลียม ก็คือเป็นโซนที่เอาไว้ให้พี่ๆเนี่ยเขามาคุยกันแบบว่าเหมือน feel เหมือน pitching กันนะคะ ว่าแบบเขาจะเอาโปรเจกต์ไหนหรือว่าเขาจะทำงานอะไรโดยการแบบว่าเป็นเหมือนเวทีโพเดียมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ตรงตรงนี้ก็จะแบบว่ามีโต๊ะสนุกเนาะใช่ไหมเอาไว้แบบเล่นกันผ่อนคลายคลายเครียดอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนดีมาก ดูเจเจได้นะคะ โอ้โหอย่างสวย เห็นรถไฟฟ้าชัดมาก
อันนี้เราก็กำลังจะแตะ แล้วก็เลือกชั้น เราต้องเปลี่ยนไปชั้นหนึ่งก่อน เพราะว่า
C C C C
ชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่ เราต้องไปเปลี่ยนลิฟต์ขึ้นชั้นต่ำแล้วก็ชั้นสูง แล้วมาอยู่ในชั้นหนึ่ง
ไป อืม
เราต้องเข้า
อันนี้เป็นบริษัทย่อยไง
เราเข้า MFEC ทางนี้เลย เพราะว่าจะได้เห็น ว้าว เท่มาก footage ตรงนี้
ตรงโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนชั้นที่ ยี่สิบสาม นะคะ จะเป็นโซนที่จะมีบริษัทลูกนะคะ ตรงโซนด้านนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นยูถ่ายไปนะคะ ค่ะซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นบริษัทลูก บริษัทบริษัทหุ้นส่วนของบริษัท MFEC นะคะชื่อ M Site แล้วก็จะมีทางด้านนู้นนะคะที่เขาจะมีการดีลงานกับบริษัทต่างประเทศเลยก็คือแบบประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมมันอยู่อ่ะใช่จะเป็นแบบประเทศญี่ปุ่นนะคะเกิดว่าเราเข้าดูใกล้ๆอาจจะแบบเฮ้ยทำไมเหมือนแบบเฮ้ยเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะถึงแบบว่าไม่ใช่นะคะ
ใช่แล้วครับ
นี่ส่วนโซนด้านนี้นะคะจะเป็นโซนของด้านของวิวค่ะ ก็คือทางด้านด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นแบบโซนของสวนจตุจักรนะคะก็คือจะเห็นวิวได้ชัดแจ๋วมากเลยค่ะ
ครับแล้วก็มาอยู่กับแบมนะครับซึ่งเป็นนักเรียน ทุนใช่ไหมของ MFEC ก็ อยากให้แบบเล่าคร่าวๆว่าแบบ MFEC คืออะไร ให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ก็คือบริษัท MFEC นะคะก็เป็นบริษัทที่บริการทางด้าน ไอ ที Service ครบวงจรเลยแล้วก็ให้คำปรึกษาด้วยนะคะแล้วก็บริษัท MFEC เนี่ยเขาจริงๆเขาไปอยู่แบบว่าทำงานเบื้องหลังให้กับเอ่อเรียกว่าแบบระดับประเทศเลยก็ว่าได้ก็คืออย่างเช่นแบบ
อืม
banking อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นพวกรัฐรัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ยค่ะคือเบื้องหลังเนี่ยจริงๆก็คือ MFEC เป็นคนทำนะคะแต่ว่า ไม่สามารถบางทีบางที่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะด้วยข้อมูลด้วยอย่างแบบ banking อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมก็ก็อาจจะไม่สามารถแบบบอกได้ว่าทำอะไรบ้างแต่ว่าจริงๆแบบ MFEC นี่ก็คืออยู่เบื้องหลังหมดเลยค่ะ
เขาเรียกไงตำแหน่งงานแบบเขาเรียกไงที่ปกติที่ MFEC รับเนี่ยมันมันมีอะไรยังไงบ้าง
อืมก็คือถึง MFEC เนี่ยจะเป็นบริษัททางด้านไอทีใช่ไหมคะแต่ก็คือตำแหน่งงานเนี่ยก็คือรับหลายด้านมากๆเลยมีทั้งแบบด้านไอทีแล้วก็ non ไอทีเลยไม่ว่าจะแบบถ้า non ไอทีก็จะเป็นพวก Creative Content เนาะหรือว่าแบบ เอช อาร์ อะไรเงี้ยเขาก็มีรับส่วนด้านไอทีก็จะเป็นแบบทาง Data ทาง Dev ทาง Software Engineer อะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือจะมี
Cyber Security อื ม
Cyber Security นี่ก็คือสำคัญมาก
อะไรที่เกี่ยวกับ coding แบบ
ใช่ใช่ใช่ก็คือสายไอทีหรือว่าจะอาจจะไม่ใช่สายไอทีก็สามารถมาทำงานที่นี่ได้ค่ะถ้าแบบมี
อืม
passion อะไรเงี้ย
อืมเล่าคร่าวๆหน่อยว่าแบบเออมาเป็นเด็กทุน ในส่วนของตรงนี้ได้ยังไง
โอเคค่ะก็คืออ่าที่มาเป็นเด็กทุนของตรงนี้ได้ก็คือเหมือนกับว่าทางบริษัทเนี่ยปกติแล้วเขาก็จะให้ทุนกับอ่าแต่ละมหาวิทยาลัยอยู่แล้วแต่ว่าครั้งเนี้ย เออแต่มันจะเป็นรูปแบบของสปอนเซอร์มากกว่าแต่พอดีบังเอิญช่วงนั้นคือบริษัทเขาต้องการหาเด็กที่แบบว่ามีความพร้อมมี passion ทางด้านไอทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะให้ทุนกับ เด็กในมหิดลคณะ ไอ ซี ที ใช่ไหมเขาก็เลยติดต่อคุยกับทาง
อืม
ไอ ซี ที ว่าแบบเออให้หาเด็กคัดเด็กมาให้แบบเขามาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบว่า ตัวของเราเองเนาะก็คือตัวของแบมเองก็อยู่ในนั้นด้วยแล้วก็เขาก็คัดมาแล้วเขาก็ อาจจะดูจาก portfolio อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าเออทำมาแล้วเขาก็คัดมาแล้วว่าแบมก็ได้ตรงจุดนั้นใช่ค่ะ
อยากจะชวนน้องๆหรือแบบเพื่อนๆที่แบบ เขาเรียกไงหาที่ฝึกงานไม่ได้หรือแบบ
สนใจใช่ไหม
สนใจแบบเอออยากคิดเอยบริษัทไหนดีอะไรเงี้ยยังไงบ้างแบบ แบบแนะนำยังไงบ้างแนะนำหน่อย
ได้ค่ะก็คือแบบว่าสำหรับใครที่สนใจอยากฝึกงานอะไรอย่างนี้อยากหาประสบการณ์ทางด้านอ่า ไอทีเออหรือว่าอาจจะไม่ใช่ไอทีแต่ว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือบริษัท MFEC เนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นบริษัทที่เรียกได้ว่าเหมือนจะเป็นบริษัทของเด็กรุ่นใหม่เลยก็ว่าได้ที่เขาจะเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้ใช้ทักษะตัวเองหรือว่าได้เปิดโอกาสให้แบบเออได้มาทดลองที่นี่ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ถ้าใครสนใจวิวแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาทำงาน แล้วก็มาร่วมงานกับพวกพวกเราได้ที่ MFEC แล้วก็แบมก็เป็นว่าที่นะครับ เด็กฝึกงานในอนาคต
ใช่ค่ะมาทำงานได้นะคะ
ใช่ครับ โอเค ครับ ก็อยากรู้ว่าตึกของ MFEC เนี่ยมันมีแบบตึกอะไรบ้าง
ได้ค่ะได้ก็คือตอนนี้มีอยู่สองตึกนะคะก็จะมีตึก เอส เจ แล้วก็จะมีอีกตึกหนึ่งก็คือ แอล พี เอ็น ค่ะซึ่งสองตึกนี้ก็คือจะ พี่ๆพนักงานเนี่ยเขาก็จะเป็นสายงานที่เขาจะทำคนละตึกกันอย่างเช่นตึกของ แอล พี เอ็น เนี่ยเขาก็จะเป็นโซนของ Security จะทำงานในที่นั่นส่วนของตึกเนี้ยก็จะเป็นโซนแบบว่าพวก Creative Content หรือว่าฝ่ายฝ่าย Dev ฝ่าย Data ก็จะทำงานตรงโซนนี้ค่ะ
อืม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตึก
ตึก เอส เจ ค่ะตึก เอส เจ Infinity นะคะ
ตึก เอส เจ อยู่ห้าแยกลาดพร้าวเลยนะครับ เดี๋ยวดูวิว นั่นแหละครับ